ตะเพียนซิ่งครับ วันนี้ตะเพียนมาแรงเหมือนเดิมครับ ตัวเล็กครับเดี๋ยวปล่อยไม่ไหวแล้วเอาละครับปลานิลตัวแรกครับ ครับผมมาอีกแล้วครับ มาแล้วครับตะเพียนโบ้วะ มาอีกแล้ว อันนี้สน็อกเกอร์ ได้ รีวิวนะ นี่ฝนตกเลยนะเดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนนะครับ ติดตามเลยครับโอ้ย สวัสดีครับนานาวันนี้ ผมมะเหมี่ยวศรีครับมาเยือนหมายคลองห้าหมายเดิมครับวันนี้ จากครั้งที่แล้วทำปลานิลหลุดตัวใหญ่หลุดตั้งหลายตัวคราวนี้จะมาแก้มือครับ บรรยากาศตอนเช้าครับหกโมงครึ่งครับตอนนี้นานาก็ยังไม่มีใครมานะ นี่ครับโอ้บรรยากาศเอาครับ เดี๋ยวเราไป ทำเหยื่อก่อนเลยเดี๋ยวค่อยทำเบ็ด นี่ ครับผมเหยื่อที่ใช้เราก็มีอยู่แค่นี้ฮะ มีลำระเบิดแล้วก็ไอคนชอบเยอะสุดสองเนี่ยแล้วก็นมเปรี้ยวดัตมิล อันนี้กะทิ กะทินะอะไรก็ได้อันนี้ก็ ลำครับอันนี้เหลืออยู่เดี๋ยวเรามาใช้ก่อนครับนี่ครับ แค่นี้เองครับสูตรผมแล้วก็ตัวเบ็ดคีนุ ศูนย์จุดแปด เกี่ยวโฟมเล็กๆครับ ไปดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า โย ครับผมผสมเสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพเนี้ยฮะ สีน้ำตาลน้ำตาลแต่จะเหนียวมือนะเพราะใส่นมเปรี้ยวไป มันน่าจะทำปฏิกิริยากับพวกเหยื่อนี่แหละ ปั้นแรกๆมันจะเหนียวติดมือหน่อย ครับสู้ต่อไปครับผมไป ลงเบ็ดกัน โอ้โหน้ำปั่นเลยครับเป็นไงฮะ ไม่ใช่อะไรนะปวด ไหนหรอวะ สู้ต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็ลงไปหนึ่งไม้แล้ว เมื่อกี้ปลากินแล้วว่าไม่ติด ลงครบแล้วครับ นี่ฮะบรรยากาศครับคลองห้าครับ ไหมดังคลองห้านี่ มาลุ้นกันครับวันนี้จะได้สักกี่ตัวนะฮะเนี่ย ปลากินนะแต่ตีไม่ลงจุดมัน <laughs> ตีทีตีไปไหนไม่รู้ ไปครับโอ้ยนี่แดดร้อน ไม่ไหวละ ครับผมมาแล้วครับตัวแรกฮะ ปลาตะเพียนครับ ว้าว นี่ก็ปลานิลกินเหมือนปลานิลเลยอะ
Okay.
ครับโอ้ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ ไปครับดูกันต่อไป เบา เบาอยู่ ตัวที่สองมาแล้วครับ ตะเพียนครับผม วันนี้ตะเพียนมาแรงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักครับกว่าปลานิลจะเข้านะ หมายดังของห้าครับ ตะเพียนซิ่งครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this rap from seeing to believing that it tastes good. Tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Frostbite they feeling. I can tear you apart or I could go healing. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a place when my mind starts feeling. I don't waste myself, I grind on kneeling.
ตัวเล็กครับเดี๋ยวปล่อยไม่ ไหวแล้ว
Got a change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Heads up, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Heads up, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
มาแล้วครับนานา ปลานิลตัวแรกครับโอ้ยยอด พอโบโบ้เหมือนกันนะปลาแกะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
มาแล้วครับตะเพียนโบ้ฮะโอ้โหโคตรใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยถึงไหม ครับผมวันนี้โห ตะเพียนไซส์ใหญ่งั้นเลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาต้องใส่ต้องเอาไปแล้วล่ะ <laughs> หลายตัวแล้ว นี่ครับผม มาลุ้นกันต่อไปครับวันนี้จะได้ปลานิลกี่ตัวแต่ตะเพียนน่าจะได้เยอะวันนี้ ซูมต่อไปครับผมแหมน้าๆมาแล้วครับแถวนู้น ตอนแรกแต่เช้าไม่มีใครมาเลยนะ เอาละครับสู้ต่อไป ตัวที่สองมาแล้วครับนินโบฮะ นี่ มาแล้วครับนินโบ ลงหน่อย มาอีกแล้ว ครับผมมาอีกแล้วครับ ปลานิลครับตัวสามแล้วมั้งสามหรือสี่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ววะ โอ้ย พอได้พอได้พอได้ นี่ฮะหมายดังคลองห้าครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะ มะเหมี่ยวศรีมอเตอร์วิชชิ่งไทยแลนด์ครับ อี พี นี้ก็มาเยือนหมายเก่า ไม่รู้ไปไหนดีเรื่องของเรื่อง ก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัง ช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม สาดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน
มาแล้วครับซ็อกเกอร์จาก มาแล้วครับ มีซ็อกเกอร์มาไงไม่รู้เนี่ยตัวแรกเลยเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ย แต่มาตกหลายครั้งเพื่อตัวแรกในคลองห้าตรงเนี้ย นะครับ อะไรเนี่ย นึกว่าปลาใหญ่มาแล้วหนักตึ๊บ สู้ต่อไปครับผม <sighs> หัวจะปวดแกะไงวะเนี่ย ติดสองตัวด้วยนะไปสู้ๆ อะไรเนี่ย ไปผมปล่อย <sighs> มันบางคนก็ไม่ปล่อยนะฮะบางคนก็ ปล่อยให้แห้งให้มันตายแต่ว่าเราสงสารเนาะมันก็มีชีวิตเหมือนกันเนาะ มันก็หาอาหารของมันแหละ แต่เออมาโดนเบ็ดเรา <laughs> เอาติดอีก เวรกรรม รังสิตมันร้ายเลยเนี่ย อ่า มาแล้วครับปลานิลซิ่งครับ แล้วผมได้มาอีกตัวนะครับ สี่ตัวที่สี่ที่ห้าไม่รู้อะเอาครับ พอได้แต้มครับวันนี้ยังไม่ครึ่งวันเลยสู้ต่อไปครับผม โอ้โห ฮ่านี่ไง ดูยังดูยัง บรรยากาศครับนานาเริ่มมากันแล้ว สู้ อันนี้ฮะ <laughs>
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
ใช้ฝ่ามือฮะ มาแล้วครับ
So sharp, so freezing, so cold.
<laughs>
Behold, frostbite they feeling.
มาแล้วนี่ไซโบ
I can tear you apart, or I could go heal 'em.
โอ้ย
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
ไซฝ่ามือฮะอันนี้ โอ้
I just need a taste and my mind starts peeling.
หนึ่งเบ็ดปิด
I don't pace myself, I grind on kneeling.
เฮ้ยหลุด
Got lust for change, I just love the feeling.
ไม่ ได้อ่ะดึงเบ็ดจะล้มเลยอ่ะไอ้นี่ก็โบเอาไหมหาเข้าครับลุ้นต่อ
Uh,
ไป
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the Tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight,
มาแล้วครับถ่ายใกล้ๆได้ดูน้อย เดี๋ยวปล่อยฮะ มาแล้วครับ ตะเพียนซิ่งฮะตัวนี้ตัวเล็กครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยนะ ตัวเล็กเราไม่เอาครับ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเผื่อได้ปลานิลเยอะก็เดี๋ยวปล่อยปลานิลปลาตะเพียนหมดเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคครับผม ซูมต่อไปมอเตอร์วิชชิ่งครับ น้ำตาลสดร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อยากบอกว่าโอ้สุดยอด เย็นๆครับช่วงนี้ครับอากาศร้อนๆร้อนไม่ใช่อะไรฝนจะมาเนี่ย <laughs> ฟ้าดำปีแล้วครับตอนนี้ครับหมายคลองห้าครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับมะเหมี่ยวศรีมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ อี พี นี้ก็มาเยือนคลองห้าเหมือนเดิมครับ เยือนหมายเก่าด้วย <laughs> ไม่รู้ไปตรงไหนดีมามาเจอหมายนี้ก็เนี่ยนั่งสบายชิวๆปลาตะเพียนปลานิลอะไรก็แต่วันนี้เข้าน้อยนะ แต่ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลยอะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไปครับตอนนี้ก็น่าจะมันห้าโมงกว่าแล้ว ปลาน่าจะพักเที่ยงถึงบ่ายอ่ะอีกสองชั่วโมง <laughs> ไหนก็สู้ๆต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่ โปรโมทให้เสร็จ รสชาติแล้วแต่ ครับผมตอนนี้ฝนตกแล้วนะเดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนนะครับ ไงก็อย่าลืมตามนะมอเตอร์ชิ่งไทยแลนด์ครับมะเหมี่ยวศรีครับสู้ๆ ครับผมตอนนี้ก็ฝนตกนะ ตกหนักด้วย นี่สักพักแล้วตกสักพักแล้วครับตอนนี้ก็น้ำไหลแรงน้ำเน่าด้วยล่ะ เดี๋ยวผมจะต้องเก็บเบ็ดแล้วครับมาดูสรุปผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับครึ่งวัน
เลิศค่ะ
โอ้ยอันนี้ได้เยอะเหมือนกัน พอดีที่สี่ห้าตัวมั้งนั้นตะเพียนตะเพียนก็ไซส์ใหญ่นะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ ฝากติดตามด้วยนะครับโอ้ย อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละ ฝนตกไม่ไหวแล้ว
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ